ค่ะก็เราก็พร้อมเต็มที่นะคะระบบทีมของเราอะไรสภาพร่างกายเราก็เต็มที่หลังจากชิงแชมป์เอเชียเราก็มีขวัญและกำลังใจมากขึ้นเราก็เต็มร้อยค่ะ
มีการพูดคุยกันในทีมนะคะการคาดหวังการ
ก็ก็มีคุยกันบ้างค่ะเราคือคอนเซปต์เราก็คืออยากเล่นให้มีความสุขแล้วก็เล่นให้สนุกแล้วก็เต็มที่ในทุกๆแมตช์มากกว่าค่ะอันนี้เราก็ค่อยๆมองไปทีละแมตช์ค่ะ
แรกครับเจอเยอรมันครับ
ค่ะ คือกับเยอรมันเราก็เจอมาสองครั้งตอนตอนปีชิงแชมป์โลกกับเอ่อ วี เอ็น แอล เราก็แพ้เข้ามานะคะครั้งนี้ก็อยากจะเอ่อเอาชนะเขาให้ได้ค่ะเพราะว่าเราก็พลาดมาสองครั้งแล้วคือครั้งนี้ก็อยากจะ ชนะเยอรมันให้ได้ค่ะ
การปรับตัวครับ เพราะว่าเคยไปมาแล้วโปแลนด์
ค่ะ
การปรับตัวมองว่ายากไหมครับ
ไม่ยากค่ะเป็นเป็นเป็นเมืองที่น่าไปแล้วก็น่าไปแข่งเลยค่ะสำสำหรับทีมเราเพราะว่าเป็นเมืองที่สวยแล้วก็สนามก็ดีด้วยน่าเล่นนะคะ แล้วก็เรื่องอื่นก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ฝากบอกแฟนๆครับ
ค่ะก็อยากฝากบอกแฟนๆนะคะถึงเวลาแล้วที่เอ่อที่เราคอยมาสี่ปีครั้งนี้ก็อยากค่ะเชียร์พวกเราเยอะๆค่ะพวกเราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณนะคะ